รู้จักกับ Alpha Jet TH เครื่องบินที่เก่าแต่เก๋าหนึ่งเดียวในโลกที่ปรับปรุงโดยคนไทยครับ Alpha Jet เป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบายุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เกิดขึ้นโดย ดาโซ เอวิเอชัน ของฝรั่งเศส และดอร์เนียของเยอรมนีครับ สเปคดั้งเดิมของเขาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน สเนคมา ลาซาร์ ศูนย์สี่ ซี ห้า จำนวน สอง เครื่อง ให้ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักขึ้นบินสูงสุดที่ หกพัน กิโลกรัม และก็มีเพดานการบินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมตร พิสัยการบินไกลสุด สองพันหกร้อย กิโลเมตร เมื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก บินได้นานต่อเนื่องสูงสุด สอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีครับ โดยเขารองรับการติดตั้งอาวุธทั้งหมด ห้า จุด น้ำหนักรวมที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม รองรับการติดตั้งกระเปาะปืนใหญ่อากาศเมาเซอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และก็อาวุธปืนใหญ่อากาศขนาด สามสิบ มิลลิเมตร รองรับจรวด เอ เอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder สอง ลูก และจรวดแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick อีก สอง ลูกครับ รวมถึงยังรองรับการปล่อยระเบิดด้วยเช่นกัน แต่กองทัพอากาศไทยครับ ร่วมกับบริษัท อาร์ วี Connex ที่เป็นบริษัทของคนไทยได้ปรับปรุง Alpha Jet เป็นรหัส Alpha Jet TH ให้ทันสมัยใน ห้า ด้านด้วยกัน อย่างแรกคือการอัปเกรดตัวถังเครื่องให้ยืดอายุการใช้งานเป็น หกสิบ ปี ซึ่งเดิมใช้มาแล้ว สี่สิบ ปีครับ สอง ครับ ยกเครื่องระบบห้องนักบินให้เป็นแบบคอกพิทแก้วเต็มระบบ มีจอแสดงผลข้อมูลการบินต่างๆในรูปแบบดิจิทัล สาม สร้างและติดตั้งซอฟต์แวร์ควบคุมเครื่องบินรบแบบ โอ เอฟ พี หรือ Operational Flight Program ครับ สี่ มีการติดตั้งระบบ Data Link ของประเทศไทย รหัส Link T เพื่อแสดงข้อมูลเรดาร์เครื่องบินในฝูงบินตัวเอง ข้อมูลอาวุธบนเครื่อง และข้อมูลตำแหน่งข้าศึกแบบเรียลไทม์ ห้า ติดตั้งระบบ Smart Weapon เพิ่มความสามารถในการใช้อาวุธความแม่นยำสูง อย่างเช่นระเบิดนำวิถีครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Alpha Jet TH สามารถยืดอายุการใช้งาน เสริมความสามารถกองทัพอากาศในการพัฒนายุทโธปกรณ์ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องปลดประจำการ คาดว่า Alpha Jet TH จะเป็นฝูงบิน Alpha Jet สุดท้ายบนโลกที่ยังเหลืออยู่ครับ